สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำวิธีการคัดลอกข้อมูลนะครับ จากชีตหนึ่งนะครับ เรียกว่าชีตต้นทางนะครับ คัดลอกไปยังอีกชีตหนึ่งเรียกว่าชีตปลายทางนะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง Google App Script นะครับในการคัดลอกข้อมูลนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็ได้เตรียมนะครับข้อมูลต้นฉบับนะครับสำหรับชีตต้นทางไว้นะครับ แล้วก็ทำการสร้างชีตขึ้นมาว่างๆอีกหนึ่งชีตนะครับสำหรับคัดลอกข้อมูลมาที่ชีตนี้นะครับ จากนั้นผมทำการแชร์โค้ดนี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านก็เปิดมาที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ Copy เลยนะครับ Copy คำสั่งนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ เสร็จแล้วในชีตต้นทางนะครับ ชีตต้นทางมาที่เมนูส่วนขยาย ไปที่ App Script นะครับ เมื่อเปิด App Script ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอ My Function แล้วก็ลบทิ้งได้เลยครับ เสร็จแล้ว Ctrl V นะครับ วางโค้ดลงไปแบบนี้เลยนะครับ อาจจะตั้งชื่อโครงการขึ้นมานะครับ เป็นโครงการนะครับ Copy นะครับ Sheet อ่าโอเคนะครับ กดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ ทีนี้นะครับเราจะมาแก้ไขข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชัน copy data นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน import range นะครับ เสร็จแล้วนะครับข้อมูลอันแรกนะครับในตัวพารามิเตอร์ตัวนี้ก็คือ source ไอ ดี นะครับ ก็คือ ไอ ดี ของชีตต้นฉบับนะครับ แล้วก็คลิกลงไปตรงนี้ครับ แล้วก็มา copy ครับ ไอ ดี ของ Google Sheet ต้นฉบับครับ คลิกขวา copy ครับ พอ copy เสร็จนะครับ มาที่สคริปต์ของเรานะครับ แล้วก็มาวางตรง สาม เอ็กซ์ แรกนี้แหละ วางทับลงไปเลยแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับบรรทัดที่สอง y y y นะครับ ก็คือ range นะครับ หรือว่าช่วงของข้อมูลต้นฉบับที่เราจะ copy ไปนะครับ สมมติว่าผมจะ copy ข้อมูลไปทั้งหมดนะครับ มันก็คือ เอ หนึ่ง ไปจนถึง F นะครับ เอ หนึ่ง ไปจนถึง F แล้วก็ชื่อก็คือ sheet หนึ่งนะครับ ผมก็จะ copy คำว่า sheet หนึ่งมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ y y y ก็คือชื่อชีตก่อนนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายนะครับอ่ะเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจตัวนี้นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับอ่าเซลล์แรกก็คือ เอ หนึ่ง นะครับ ตามด้วยโคลอนไปจนถึงคอลัมน์สุดท้ายก็คือคอลัมน์ F นะครับ ชีตหนึ่งนะครับ เอ หนึ่ง โคลอน F นะครับ ตัวนี้คือ เอ หนึ่ง ไปถึงคอลัมน์ F นะครับ แล้วก็ชื่อชีตหนึ่งนะครับ เราใส่ลงไป ตัวนี้ถือว่าเป็น source นะครับหรือว่าเป็นต้นทางนะครับ ทีนี้ฝั่งปลายทางนะครับ ฝั่งปลายทางก็คือ target ไอ ดี นะครับ target ไอ ดี ก็คือชีตที่เราสร้างขึ้นมาเป็นปลายทาง แล้วก็มา copy นะครับ ไอ ดี นะครับของชีตปลายทางครับ copy เลยนะครับจะ Ctrl C ก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางแทน xxx ตัวนี้นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ของชีตปลายทางนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะวางนะครับตำแหน่งไหนนะครับจุดเริ่มต้นนะครับในการวางข้อมูลนะครับ จะวางที่ตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าตำแหน่ง เอ หนึ่ง นะครับก็อ้างถึงชีตก่อนเหมือนกันนะครับ ก็ต้องอ้างถึงชื่อชีตก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะให้มันเหมือนกันเลยก็คือเริ่มวางที่ เอ หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ ก็นะครับมาที่สคริปต์นะครับ ตรงนี้ก็อ้างถึงชื่อชีตก่อนชีตหนึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย asterisk นะครับ แล้วก็เริ่มวางที่เซลล์ เอ หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำการนะครับวางแบบนี้เรียบร้อยนะครับคำสั่งนะครับเมื่อมีการเรียกนะครับฟังก์ชัน copy data นะครับ copy data ก็จะมาเรียก import range นะครับใน import range ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ source ไอ ดี ของชีตต้นฉบับนะครับ source range นะครับช่วงข้อมูลนะครับ target ไอ ดี นะครับก็คือตัวนี้แหละนะครับ ไอ ดี ของชีตปลายทางนะครับแล้วก็ target range นะครับตรงที่เราจะจุดเริ่มต้นที่เราจะวางข้อมูลลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรครับก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับอ้างถึง ไอ ดี ของชีตต้นฉบับ อ้างถึง range แล้วก็ value นะครับ get value มานะครับ จากนั้นก็มาอ้างถึงชีตปลายทางนะครับ แล้วก็นะครับ get range นะครับที่จะไปวางลงไปนะครับ แล้วก็ target sheet อ้างถึงชีตนะครับ แล้วก็ชื่อชีตลงไป แล้วก็ตอนแรกก็ให้เคลียร์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะวางข้อมูลเนี่ยครับ ถ้ามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ชีตปลายทางเคลียร์ข้อมูลออกให้หมดก่อนนะครับสำหรับคำสั่งนี้นะครับ จากนั้นค่อยนะครับวางค่าลงไปนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โดยใช้ target นะครับ ตัวนี้วางลงไปนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูผลลัพธ์กันครับ กดบันทึกครับ เสร็จแล้วนะครับในชีตนะครับปลายทางที่จะรับข้อมูลนะครับ ผมก็จะทำการแชร์นะครับทำการแชร์ข้อมูลนะครับ เพื่อให้ข้อมูลสามารถที่จะนะครับมาบันทึกลงได้นะครับ ก็ตั้งชื่อก่อนแชร์นะครับอ่าผมจะตั้งชื่อว่าชีตปลายทางก็แล้วกันนะครับชีตปลายทาง กดปุ่มบันทึกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์คัดลอกอ่าไม่ต้องคัดลอกลิงก์เสร็จสิ้นได้เลยนะครับใหม่นะครับแชร์นะครับ เสร็จสิ้นอ่ะโอเคนะครับแชร์ให้หรือยังอ่ะยังไม่แชร์ เปลี่ยน อ๋อ ยังเป็นจำกัดอยู่นะครับ ตรงผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนมีลิงก์จะดูได้เสร็จสิ้น โอ้ นะครับ เนี่ยต้องไม่ใช่เป็นรูปกุญแจแล้วนะครับ ขึ้นคำว่าแชร์แบบนี้โอเคละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบสคริปต์กันครับ หลังจากที่ทำเสร็จนะครับ ผมก็จะกดปุ่มเรียกใช้นะครับ copy data นะครับกดปุ่มเรียกใช้อย่างเงี้ยนะครับ บันทึกดำเนินการก็จะเริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่ครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ ไปที่บัญชีอีเมลของเราครับ ไปที่ขั้นสูงครับ ไปที่ Copy Sheet ไม่ปลอดภัยนะครับ กดปุ่มอนุญาตครับดูว่าเริ่มดำเนินการนะครับ ถ้ามันขึ้นสองบรรทัดสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ไม่มีสีแดง error อะไร แสดงว่านะครับ เราใส่ข้อมูลทุกอย่างถูกต้องแล้วนะครับ น่าจะ Copy ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาเช็คที่ชีตปลายทาง เนี่ยครับมาเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลนะครับ อันนี้คือชีตต้นทางนะครับ ก็จะ Copy มาที่ปลายทางเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการคัดลอกคำสั่งโดยการใช้สคริปต์นะครับ ซึ่งนะครับได้แชร์ไว้ให้ใต้คลิปสอนนะครับ ยังไงก็เอาไปลองประยุกต์ใช้ประโยชน์กันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ